สวัสดีครับผม Uncle Ake นะครับผมก่อนอื่นนะครับฝากคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ Figma เก่งเข้าสู่กับ 3 คอร์สเรียนออนไลน์นะครับราคา 4,290 บาท เรียนได้ไม่มีหมดอายุนะครับจะซื้อแยกก็ได้นะครับแต่ซื้อรวมคุ้มกว่านะครับสอนตั้งแต่คนไม่มีพื้นฐานนะครับไปจนถึงระดับมือโปรเลยนะครับ3ข้อนี้เก่ง Figma แน่นอนครับผมมา เริ่มเข้าสู่เนื้อหาข้อนี้กันดีกว่านะครับผมจะพูดถึงในเรื่องของตัว Component Property นะครับ ตัว Component นะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับ Component คืออะไรที่มันใช้บ่อยๆใช้ซ้ำๆใช้อยู่เรื่อยๆ นะครับเราต้องสร้างมันเป็น Component นั่นเอง นะครับ Component นะครับเริ่มจาก Basic เลยนะครับ Text นะครับเราจะสร้างปุ่มโอเค นะครับ Button ซึ่งเวลาเราสร้าง Button นะครับเราจะไม่สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนแล้วใส่ข้อความลงไป แล้วก็ทำมันเป็นปุ่ม auto แล้วไม่เอานะครับเริ่มต้นจาก text นี่แหละ นะครับเริ่มต้นจาก text นะครับโอเคอ่ะ16นะครับกด Shift A ทำ Auto Layout นะครับจากนั้น fill สีเข้าไป แค่นี้นะครับเราก็จะได้ปุ่มเอาไว้ใช้งานแล้ว นะครับอันนี้คือปุ่มของเรานะครับโอเคใส่ ในส่วนของ padding เข้าไปนะครับ ทั้ง horizontal แล้วก็ตัว vertical นะครับ corner radius อีกนิดนึงนะครับผม ได้ปุ่มมาแล้ว หลังจากได้ปุ่มนะครับตั้งชื่อให้มันหน่อยว่าเป็น button เรียบร้อยนะครับ โอเค คลิกที่ตัว object ของเรานะครับ property ขวามือกด create component ปั๊บเรียบร้อยนะครับเราได้ component มาแล้วนะครับ component ก็อยู่ที่ asset นะครับผม เราสามารถที่จะทำการใช้งาน ในส่วนของ component ของเราได้เรียบร้อยแล้ว นะครับเท่านี้เองนะครับเวลาเราใช้งานนะแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ ตั้งชื่อมันเป็นปุ่มซื้อเป็นปุ่ม login นะครับหรือว่าเป็นปุ่ม register แบบนี้นะครับเราสามารถจะใช้งานแบบนี้ก็ได้ นะครับถ้าเราทำงานคนเดียวแล้วก็โปรเจกต์ที่มันไม่ได้มีความใหญ่มากนะครับเราก็ทำแบบนี้ได้ไม่ได้ติดอะไร แต่ถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งนะครับโปรเจกต์มันมี ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับหรือเราต้องทำงานร่วมกับคนอื่นนะครับการที่เราจะต้องมาทำ Object แต่ละตัวแล้วก็มากำหนดค่าต่างๆอย่างเงี้ยดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ยอย่างเงี้ย มันใช้งานค่อนข้างที่จะช้าถูกไหม ดังนั้นนะครับเราจะเพิ่มในส่วนของ property ให้มันนะครับก็คือ text property นั่นเองนะครับผมโอเคมาเริ่มกันนะครับ ผมซูมกลับมาที่ 100% ก่อนนะครับผม เวลาที่กำหนด property อะไรก็ตามนะครับคลิกเข้าไปที่ตัวนั้นอย่างตัวนี้นะครับ เราจะทำตัว text property ใช่ไหมดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับที่ตัว text เราทำกันที่ ตัว main component นะครับ property ขวามือนะครับ selection action ด้านบนนะครับ text property อยู่ด้านขวาตัวนี้ ต้องเอาเมาส์ไปวางเห็นไหมครับแบบนี้ถึงจะขึ้นไอคอนนะครับ ไอคอนตัวนี้คือ apply variable Property Apply Variable และ Property ถูกไหมกดปุ๊บ พอเรากดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ มันต้องกดบวกอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเสียเวลาเหมือนกันนะครับ พอเราขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะมีในส่วนของ create property หรือ variable ตัวนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ เราต้องเลือกเป็น property นะครับ ตั้งชื่อของตัว property ตัวนี้ว่าเป็น label นะครับพอเราจะทำการเปลี่ยนชื่อปุ่มถูกไหมกด create property เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ในส่วนของตัวที่เป็น text property ขึ้นมาแล้วนะครับ เวลาที่เราใช้งานนะครับผมลากเข้ามาแบบนี้นะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนชื่อปุ่มเราก็คลิกที่ในส่วนของตัว property ขวามือ label แล้วก็ใส่ชื่อแบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องดับเบิลคลิกเข้าไปที่ในส่วนของปุ่มอีกแล้วนะครับ การใส่ตัว property นะครับ คลิกแค่ตัว object นะครับ ไม่ต้องดับเบิลคลิกเข้าไปนะ ไม่ต้องแบบดับเบิลคลิกเข้าไปแบบเดิมนะครับ ผมคลิกแค่ตัว property ก็พอนะครับ ผมเราก็สามารถที่จะทำการใส่ในส่วนของตัวข้อความใส่ label แบบนี้ได้อยู่แล้วนะครับผมอันนี้คือการใช้งานของมันนะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวที่เป็น property เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ เราจะเริ่มกำหนด property ก็ต่อเมื่อเราเริ่มทำงานกับหลาย ๆ คนนะครับ แล้วมันก็สะดวกด้วยโดยที่เราไม่ต้องไปดับเบิลคลิกให้มันนะครับ ผมพยายามฝึกให้เป็นนิสัยนะครับ ผมสำหรับการกำหนดตัว property ต่างๆนะครับ ทีนี้เนี่ยในตัวของ component นะครับ มันมี property ทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันนะผมคลิกที่ไอคอนบวกนะครับ เห็นไหมสี่อย่างของ property มีอะไรบ้าง มี variant มี text text ก็เมื่อกี้ที่เราดูกันนะครับ ผม boolean คืออะไร boolean นะครับจำไว้เลยนะครับ boolean จะเกี่ยวกับ layer นะครับ เกี่ยวกับ layer คือการเปิดปิด การแสดงผลอย่างเช่น มีไอคอนนะครับ เราจะทำการโชว์หรือซ่อน อันนี้คือ boolean instance swap instance swap นะครับ การมีตัว instance swap ได้มันต้องสร้างเป็น component ก่อน และใช้ instance เข้ามานะครับ หลายๆ คนเวลาสร้างในส่วนของตัวที่เป็น instance swap เนี่ยใช้ผิดไปใช้ในส่วนของตัวที่เป็น component เองบ้าง ไปใช้ในส่วนของ object ที่ยังไม่ได้ทำเป็นตัว instance swap ไปเป็น instance เนี่ย มันเลย swap ไม่ได้ ตามชื่อเลยครับ ต้องสร้าง component ก่อน สร้างเสร็จใช้ instance ถูกไหมทีนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ variant variant เนี่ยนะครับ มีคำถามหลายคนนะครับ ถามว่าเอ้ยแล้ว variant ใช้ยังไงใช้เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับผม สมมติว่าผมมีปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับ ผมทำการ duplicate มันมานะครับผมพอ duplicate มาเสร็จปุ๊บนะครับ มันได้คุณสมบัติ instance ถูกไหมผมคลิกขวา detach มันก่อน detach เพื่อทำลายตัวความเป็น component ออกไป ทีนี้ผมก็บอกว่า เออ ปุ่มตัวนี้นะครับ ในงานดีไซน์ผมเนี่ยมันจะมีปุ่มที่มันเป็นขนาดเล็ก อ่ะ ผมก็ ลดตัว padding ลงมานะครับ ลดตัวฟอนต์ลงมาจาก 16 เหลือสัก 12 นะครับอ่ะลด padding ทีหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค button ตัวนี้ก็เป็น button size M button M อันนี้ก็เป็น button S นะครับ คลิกปุ๊บกด create component นะเวลาที่เราใช้งานเนี่ยนะครับ เราก็มี component 2 ตัวถูกไหมมีเราใช้ปุ่มเล็ก เราใช้ S นะครับ ปุ่มกลางเราใช้ M แบบนี้ ถูกไหมซึ่งมันมีปุ่มแบบเดียวกันเนี่ยอยู่ 2 ตัว ถ้ามันมีอีกอันนึงล่ะ อ่ะ duplicate ไปอีกตัวหนึ่งนะครับผม duplicate มานะ ผมลบพวกนี้ทิ้งไปก่อน duplicate มาปุ๊บ เหมือนเดิมครับ คลิกขวา detach detach เสร็จบอกว่าปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มขนาดใหญ่ โอเค ฟอนต์20นะครับ เพิ่มให้มันอีก โอเค button ตัวนี้เป็น button L large button ตัวใหญ่ ใช่ไหมคลิกเสร็จปุ๊บ สร้างเป็น component เรียบร้อย เราใช้ตัวใหญ่ก็ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวใหญ่ก็ตัวนี้นะครับ ใช้กลางก็อันนี้ ใช้เล็กก็อันนี้ แต่เห็นไหมครับว่า ใหญ่ไม่ได้กำหนด text property มีแต่ตัวกลางที่กำหนดตัว text property เอาไว้เห็นไหม label เล็กก็ไม่ได้กำหนดถูกไหมครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราไป detach มันนะครับ ความไม่สะดวกของมันคืออะไร เราจะใช้ทีนะครับ ก็จะต้องหาทีหนึ่งมาสร้างทีหนึ่งถ้าสมมติว่าสมมตินะ ผมทำการ duplicate มาก่อนนะครับผม ถ้ามันมีในส่วนของไอคอนเอ้ยในส่วนของปุ่มที่มันมีหลายสีล่ะ อ่ะ duplicate มา ถ้ามันมีหลายสีอ่ะ ใช่ไหมเราก็ต้องสร้างพวกนี้เป็น component เหรอ ใช่ไหมครับ พอเห็นภาพไหมฮะ อะไรก็ตามนะครับ ถ้ามันมีทางเลือกเยอะๆ มีหลายขนาดนะครับ มีหลายสี มีหลายรูปทรงเนี่ย เราต้องจับรวมกัน combine นะครับ ในตัว property นะครับ combine มันเข้าไป พอ combine เสร็จปุ๊บ ก็สร้างมันเป็นตัวของcomponent ตัวเดียว เดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับผม ตัวนี้ใช่ไหม ผมเลือกตัว object ทั้งหมดนี้นะครับ ที่เป็น component ทั้งหมดนะครับผมเพราะที่ขวามือกด combine as variant เข้าไปผมคลิกให้ดู asset ก่อนนะครับ ตัวนี้นะขอ combine as variant เข้าไปนะครับหมดปุ๊บ เห็นไหมปุ่มนะครับ combine เหลือแค่ตัวเดียวจาก 3 ตัวนะครับผมตั้งชื่อว่า button นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราลากเข้ามาใช้งานนะครับ ที่ property ขวามือนะครับ มันมีคุณสมบัติของปุ่มอยู่ไหมคุณจะเลือกปุ่มเล็ก ปุ่มกลาง ปุ่มใหญ่ก็ได้ ใช่ไหมครับ ดีกว่าที่เราไปสร้างแยก ดังนั้นนะครับคำถามที่บอกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ที่เราจะใช้งาน variant นะครับ ก็ต่อเมื่อนะครับ มันมีหลาย ๆ ตัวเลือกที่เราต้องใช้งานนะครับ เราก็รวมมันเข้าไปนะครับผม อันนี้คือพื้นฐานของการทำ variant นะครับ แต่เมื่อกี้ตอนที่เราสร้างเนี่ยนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็นปุ่มที่เป็น size M เนี่ย เราได้กำหนดนะครับ property ที่เป็น label ให้กับมันนะครับอย่างเช่นผมตัวนี้ผมเป็น buy ถูกไหมผมปรับเปลี่ยนเป็นในส่วนของ L อ้าวทำไม L มันไม่ buy ด้วยสาเหตุที่ไม่ buy ด้วยเพราะอะไรครับ เพราะไอ้สองปุ่มเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เล็กกับใหญ่เนี่ยมันไม่ได้มีการผูก property ให้กับมันนะครับ ดังนั้นเราต้องกลับมาที่ตัว main component นะครับ ที่ property ขวามือ ผมเริ่มจากตัวเล็กก่อนนะ กด apply ทีนึงนะครับ แล้วก็มาผูกกับ label แบบนี้ อย่างนี้เห็นไหมตัวใหญ่ด้วยนะครับปุ๊บ แล้วก็ผูกกับ label นั่นเองนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวที่เป็นtext property นะครับพอเราคลิกปุ๊บ เห็นไหมครับ ตัวเล็กกลางใหญ่นะครับ มันมีตัว text property มาแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วเราคลิกที่ตัว instance property 1 property 1 คืออะไร เราควรจะตั้งชื่อให้สื่อถูกไหมคลิกที่ตัวเส้นประนะครับ main component นะ property ขวามือนะครับ คลิก edit property ปุ๊บเข้าไปนะครับ property 1ของมันคืออะไรครับ size แล้วก็ใส่ชื่อไปเลย size enter นะครับผม เรียบร้อยเท่านี้เองนะครับ ผมเปลี่ยนชื่อเป็น L ก็ได้ L M S แบบนี้นะครับผม เรียบร้อย คลิกที่ปุ่มปุ๊บนะครับไซส์เป็นไง LMS นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเลยนะครับผม อันนี้ก็คือวิธีการนะครับกำหนดในส่วนของตัวที่เป็นตัว component property นั่นเองนะครับผม โอเค ก่อนจะไปนะครับ ฝาก Workshop นะครับผม Become a UI Designer with UX Understanding นะครับ สอน 4 วันนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดให้ในส่วน description ด้านล่างนี้นะครับผมก็มาเรียนกันได้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยู่ในสายงาน UX UI อยู่แล้วนะครับสำหรับตำแหน่งที่เพิ่งเริ่มต้น ยังไม่ค่อยเข้าใจการทำงานเท่าไหร่ก็มาเรียนได้นะครับ คนย้ายสายก็ได้นะครับ PM PO BA เรียนได้หมดเลยนะครับ ผมปรับเนื้อหาการสอนใหม่ด้วยนะครับในรุ่นนี้นะครับผมโอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ